สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของ playlist Introduction to Graph Theory นะครับ เนื่องจากว่าเนื้อหาก็จะครอบคลุมวิชาที่ผมสอนในระดับปริญญาตรีนะครับ 1 วิชาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเนื้อหาทางกราฟ ผมก็ได้จัดทำอีก playlist หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้จะเน้นในเรื่องการให้สีกราฟนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่เรียน Introduction to Graph จบแล้วนะครับ หรือยังไม่จบก็ได้ ประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้สามารถที่จะศึกษา playlist การให้สีในกราฟได้นะครับ ตัวนั้นเอกสารจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเนื้อหาทางกราฟต่างๆ สามารถติดตามได้ แล้วก็ต่อยอดได้จนกระทั่งถึงระดับปริญญาเอกนะครับ และถ้ามีเนื้อหาทางกราฟอื่นเพิ่มเติมภายหลังนะครับ ก็จะไปอยู่ใน playlist อื่นจะไม่อยู่ใน playlist นี้นะครับ เพื่อที่จะให้ playlist นี้เฉพาะเนื้อหาในระดับปริญญาตรีที่ผมสอนนะครับ ซึ่งจริงๆก็อาจจะมากกว่าที่ผมสอนด้วยซ้ำเพราะว่าบางการพิสูจน์เนื่องจากเวลาหลายๆเทอมเลยจะไม่พอนะครับ ก็จะต้องมีการข้ามไปก็จะยกตัวที่คิดว่ามันจะใช้เวลาเยอะเกินไปออกนะครับ เราเข้าสู่เนื้อหานะครับ ตัวนี้จะมีค่าต่างๆของกราฟที่จะเกี่ยวข้องกับ matching นะครับ เราจะมี vertex cover นะครับ ขอใช้เป็นภาษาไทย จะเป็นเซตของจุดยอดนะครับ ที่ครอบคลุมเส้นเชื่อม คำว่าครอบคลุมเส้นเชื่อมคืออะไร ก็คือเส้นเชื่อมแต่ละเส้นใน G จะต้องมีจุดปลายอย่างน้อย 1 จุดในเซตจุดยอดนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการหานะครับ เนื่องจากว่าแต่ละกราฟนี่มันจะมี vertex cover แน่นอนแล้วนะครับ ก็คือเซตของจุดยอดทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราต้องการหาก็คือว่าแล้วขนาดที่เล็กที่สุดของ vertex cover มันคืออะไรนะครับ แล้วก็จะมีนิยามของ minimum vertex cover นะครับ ก็จะเป็น vertex cover ที่จำนวนจุดยอดน้อยที่สุด แล้วก็จะมีเวอร์ชันของ vertex cover ก็คือ edge cover นะครับ edge cover แต่ตัวนี้ใช้สำหรับกราฟที่ไม่มีจุดยอดเอกเทศ ก็คือทุกจุดจะต้องมีเส้นเชื่อมนะครับ edge cover ของกราฟก็จะเป็นเซตของเส้นเชื่อมนะครับ ที่ไม่ว่าจุดยอดจุดไหนนะครับ มันก็จะต้องติดกับเส้นเชื่อมอย่างน้อย 1 เส้นใน F นะครับ เซตของเส้นเชื่อมทั้งหมดในกราฟที่ไม่มีจุดยอดเอกเทศก็จะเป็น edge cover นะครับ แต่เราต้องการที่จะหา minimum edge cover ตัวนี้ลืมเปลี่ยนนะครับ minimum edge cover ก็คือ Edge Cover ที่มีจำนวนเส้นน้อยที่สุดนะครับ มาดูในกราฟนี้นะครับ ตัวอย่าง Vertex Cover ถ้าเป็นเซตของ V1 V2 V3 3 จุดนี้นะครับ ไม่เพียงพอที่จะประกอบกันเป็นเซตที่เป็น Vertex Cover เพราะว่ามี 2 เส้นนี้ที่ไม่มีจุดปลายอยู่ใน V1 V2 V3 นะครับ ตัวอย่างของ Vertex Cover ที่เป็นไปได้นะครับ ก็มี 5 จุดนี้เลยนะครับ คุมทั้ง 5 เส้นแน่นอนนะครับ แต่เราสามารถทำได้ดีกว่านี้หรือน้อยน้อยกว่านี้ก็คือการนำเซตของจุดยอดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น vertex cover ด้วยแล้วก็ minimum vertex cover ด้วยนะครับ แต่สำหรับ edge cover นะครับทำยังไงถึงจะ cover จุดยอด v1 ได้ก็จะต้องมีเส้นเชื่อมนี้นะครับ v2 ก็ต้องมีเส้นเชื่อมนี้ ก็จะต้องมีทั้ง 5 เส้นเชื่อมนี้ในเซตถึงจะเป็น edge cover นะครับพอมาเป็น vertex cover ใน C4 นะครับ ถ้าเป็นเซตของ AB ตัวนี้ไม่เป็น vertex cover เพราะว่า C กับ D ไม่ถูกคุมด้วย A หรือ B นะครับ ก็จะต้องเปลี่ยนจาก B เป็น C นะครับ เซตของ A AC ตัวนี้เป็น vertex cover เพราะว่าเส้นเชื่อมไหนก็จะมีจุดยอดปลายอย่างน้อย 1 จุดในเซตนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ Edge cover ล่ะครับ Edge cover ก็จะมีตัวอย่างเช่น เซตของ AB กับ CD นะครับ มันก็จะคุมทั้ง 4 จุดนี้ได้ หรือเอาเป็นเซตของ AD กับ BC ก็ได้นะครับ แต่1เส้นไม่พอนะครับ1เส้นมัน cover ได้แค่ 2 จุดนะครับ cover 4 จุดไม่ได้ คราวนี้เรามาดูใน K5 นะครับ K5 นี่ minimum ต้องใช้ 4 จุดนะครับ สมมติถ้าแค่ 3 จุดนะครับ จุดยอด 2 จุดที่เหลือ มันจะมีเส้นเชื่อมไปหากัน ซึ่งมันก็จะไม่ถูก cover ด้วย 3 จุดนะครับ ดังนั้นจะเป็น vertex cover ใน K5 จะต้องมีอย่างน้อย 4 จุดนะครับ เส้นเชื่อมถ้า 1 เส้นนะครับ 1 เส้นมันคุมได้แค่ 2 จุด 2 เส้นคุมได้อย่างมากแค่ 4 นะครับ ก็เลยต้องการ 3 เส้นให้มันคุมทั้ง 5 จุดได้นะครับ ตัวอย่างก็ 3 เส้นนี้นะครับ เป็น Edge Cover พอเป็น K23 นะครับ เซตของ Partite Set นะครับ ก็เป็น Vertex Cover นะครับ Edge Cover ในการที่จะคุมทั้ง R S และ T ได้นะครับ เราจะต้องใช้อย่างน้อย 3 เส้นเชื่อมนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็เซต AR AS B BT ตัวนี้จะเป็น Edge Cover แล้วก็เป็น Minimum Edge Cover ด้วยนะครับ ข้อสังเกตนะครับ Alpha G นะครับ จะแทนขนาดของเซตอิสระสูงสุดใน G ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ Independent Set คืออะไรเซตของจุดยอดนะครับ ที่ไม่มีเส้นเชื่อมที่ไม่ประชิดกันเลยนะครับ พอมาเป็นเวอร์ชั่นของจุดยอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น matching นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจาก L alpha เป็น alpha prime การใส่ prime นี่ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเวอร์ชั่นของเส้นเชื่อมนะครับ เซตของเส้นเชื่อมที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็คือไม่มีจุดยอดร่วมกัน นั่นก็คือจะต้องเป็น matching นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ต้องการหาขนาดของ matching สูงสุดนะครับ แล้วก็เรามี edge มี vertex cover นะครับ เราก็ต้องการขนาดที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็สำหรับ edge cover นะครับ ก็จะใช้ beta G แต่ตัวนี้ใช้เฉพาะกับกราฟ G ที่ไม่มีจุดยอดเอกเทศนะครับสำหรับ alpha prime G จะเท่ากับ alpha LG เนื่องจากว่า matching ใน G นะครับ มันจะสัมพันธ์กับ independent set ใน LG LG คือลายกราฟนะครับ ทบทวนตัวนี้เราเปลี่ยนเส้นเชื่อมนะครับ เส้นเชื่อม4เส้นนี้เป็นจุดยอด เสร็จแล้วเส้นเชื่อมไหนมีจุดปลายร่วมกันอย่าง e 1กับ e 2เราก็จะให้มีเส้นเชื่อมนะครับ เราก็จะได้กราฟในลักษณะนี้ออกมานะครับ ซึ่ง e 1 e 4เซตที่เป็นเส้นเชื่อมตรงนี้เป็น matching ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายมาเป็น independent set ตัวนี้นะครับ พอ independent ดังนั้น independent สูงสุดมันก็จะเทียบได้กับ matching สูงสุดนะครับ แต่ถ้าเป็นใน เวอร์ชันของ Vertex Cover กับ Edge Cover ตรงนี้ไม่เป็นจริงนะครับ ตรงนี้ไม่เป็นจริง เอกสารเก่าที่ยังไม่ผ่านการตรวจทานตัวนี้ผิดนะครับ ก็อย่างที่บอกคือผมหาเอกสารตัวใหม่ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องใช้เอกสารเก่านะครับสำหรับ นักศึกษาที่เรียนกับผมจริงคือจะได้ชีตที่ชีตเปล่านะครับชีตเปล่าไปการพิสูจน์อะไรก็จะมีการเขียนจดตาม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ไม่จริงเพราะว่า beta prime G อย่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น edge cover ใน G แต่พอมาเป็นเซตของ E1 กับ E4 ตัวนี้ปรากฏว่า มันไม่เป็น Vertex cover นะครับเพราะมันไม่ cover เส้นเชื่อมนี้ นะครับดังนั้นบางอย่างมันอาจไม่เหมือนกัน นะครับ ตัวอย่าง นะครับmatching สูงสุดใน C5 ขนาดมันก็จะเป็นได้แค่ 2 นะครับเพราะว่ามันคุมไป 4 จุดละนะครับ มันมีแค่ 5 จุดนะครับ เบต้า C5 เท่ากับ 3 ทำยังไงถึงจะคุม 5 จุดได้ก็จะต้องใช้อย่างน้อย3เส้นนะครับแล้วก็มี 3 เส้นที่คุมทุกจุดได้นะครับตามนี้ Alpha Prime C C6 Maximum Matching ขนาด 3 นะครับอันนี้เต็มที่เลย Minimum 8 R ตัวนี้จริงๆผมขออภัยด้วยตัวนี้เป็น Vertex Cover นะครับ ตัวนี้คุมได้ 3 นะครับใช้ 3 แต่ว่า 2 ไม่ได้ทีนี้ผมเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้ทำไมนะครับ Alpha Prime C6 เท่ากับ 3 Beta C6 นะครับ 1 2 3 นะครับคุมได้ 6 เส้น เพื่อที่จะแสดงความสัมพันธ์ Beta G นะครับมากกว่า Alpha Prime G จำนวนจุดยอดของเซตของ Vertex Cover ในกราฟ G จะมีไม่น้อยกว่านะครับเส้นเชื่อมการจับคู่เส้นเชื่อมในกราฟ G นะครับเพราะอะไรเอ่ยเนื่องจากจุดยอด 1 จุด นะครับ จาก Vertex Cover นะครับ มันจะ คุมเส้นเชื่อมในการจับคู่ได้ไม่เกิน 1 เส้นนะครับสมมุติว่าเรามีการจับคู่อยู่ นะครับ ตอนนี้ จุดยอดนะครับ จุดยอดมันจะต้อง Vertex Cover จะต้องมีจุดยอดที่คุมทุก เส้นเชื่อมใน M นะครับ มันก็จะต้องมี จุดยอดไม่จุดยอดนี้ก็จุดยอดนี้อย่างน้อย1จุดนะครับ อย่างน้อย1 1 1จุด เส้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้องมีอย่างน้อย 1 จุดไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้หรืออาจมี 2 ตัวก็ได้ แต่ไม่มีไม่ได้ไม่งั้นมันจะไม่คุมนะครับ ดังนั้นนะครับก็ Vertex Cover นะครับ มันก็จะต้องไม่ต่ำกว่า Matching สูงสุดนะครับ ก็จะได้ข้อความนี้นะครับ Minimum จะต้อง มากกว่าเท่ากับ Maximum ของ Matching ตัวนี้จะเป็นความสัมพันธ์ min max นะครับ ตัวนี้เป็น max ตัวนี้เป็น min แต่ค่า min ตัวนี้จะมากกว่าค่า max ของ ตัวนี้เสมอ แต่สำหรับ กราฟ bipartite graph นะครับ จะเป็นกราฟที่ alpha prime g เท่ากับ beta g นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างที่ beta g มากกว่าเท่ากับ alpha prime มากกว่า alpha prime นะครับ แต่ว่า ตัวนี้ C6 เป็นกราฟ 2 ส่วน 2 ค่านี้เท่ากันนะครับ ใครสนใจการพิสูจน์ก็ดูตัวนี้ต่อนะครับ แต่ว่ามันจะคล้ายกับ การพิสูจน์ในทฤษฎีบทของฮอนะครับ ก็คือจะใช้ วิถีสลับเข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ให้ G นะครับ เป็นกราฟ 2 ส่วนที่มีส่วนกั้นคือ x และ y นะครับ ตัวนี้ผมเอาข้างบนเป็น x ข้างล่างเป็น y นะครับ ตัวนี้เราเอาจุดยอด เอกเทศออกไปนะครับ เพราะว่า ต่อให้มันมีนะครับ มันก็ไม่อยู่ใน matching มันไม่อยู่ใน vertex cover ที่ต่ำสุดด้วยนะครับ ดังนั้นเรา จึง ให้ G ไม่มีจุดยอดเอกเทศนะครับ เสร็จแล้วเราให้ M เป็นการจับคู่สูงสุดใน G นะครับ ตัวนี้เป็น M เป็นตัวอย่างนะครับ ให้ U เป็นเซตของจุดยอดใน X ที่ไม่ติดกับเส้นเชื่อมใดใน M ตัวนี้ U ของผมมีจุดยอดเดียวนะครับ ไม่ติดเลย แล้วก็ให้ S นะครับ เป็นเซตของจุดยอดใน X ที่สามารถอยู่บนวิถีสลับนะครับ ตัวนี้ก็อยู่นะครับ U อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อยู่นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ หรือตัวนี้นะครับ ผมผิดผมก็ สมมุติว่ามี เส้น ขออภัยครับ ตัวนี้ต้องไม่มีเนาะตัวนี้ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ รู้สึกจะถูกแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวนี้อยู่นะครับ ตัวนี้อยู่ ตัว ตัวอื่นไม่อยู่นะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่อยู่ใน M ถ้าจะอยู่วิถีสลับนะครับ มันจะต้องอยู่ใน M ถึงจะขึ้นไปได้ มันก็จะมีแค่ 3จุดนี้นะครับ ที่อยู่ใน S โอเคเนาะตามตัวอย่างนี้นะครับ และ T นะครับเป็นเซตของจุดยอดที่อยู่บนวิถีสลับนะครับ ที่มีจุดปลายของวิถีอยู่ใน U ตรงนี้ก็จะมี 2 จุดนี้นะครับ อยู่ใน T สังเกตว่าจากการสร้างแต่ละจุดยอดของ T เป็นจุดปลายของเส้นเชื่อมบางเส้นใน M นะครับ เพราะว่าโอเค มันขึ้นไปเนาะมันขึ้นไปมันมีวิถีสลับขึ้นไปอยู่ใน M นะครับ เป็นจุดยอดบางเส้นใน M ไม่งั้นมันไปหาตัวใน U ไม่ได้นะครับ นอกจากนั้นยังได้ว่า NS เท่ากับ T นะครับ ตัวนี้ NS เท่ากับ T สมมติว่ามันมีจุดยอดอื่นอย่าง S มันมี neighbor อื่นนะครับ มี neighbor อื่นอย่างตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มันต้องอยู่ใน T ด้วยนะครับ ดังนั้นก็จึงไม่ใช่นะครับ ก็จะได้ว่า NS เท่ากับ T นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น T นะครับ คราวนี้นะครับเราให้ K เท่ากับ x ลบ s union T นะครับ ก็จะเป็นส่วน K เท่ากับ x ลบ s ก็จะเป็นส่วนนี้ x ลบ s union กับ t นะครับ เราตัวนี้จะจำนวนจุดยอดใน k จะเท่ากับจำนวนเส้นเชื่อมใน m นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันครอบคลุมจุดยอดใน S นะครับ ที่ไม่รวมอยู่นะครับ ขึ้นไปตัวนี้ลงมานะครับ มันก็จะเทียบจำนวนเท่ากับ m นะครับคราวนี้สิ่งที่เหลือนะครับ เราจะแสดงว่าตัวที่ผม k นะครับเซต k คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเซตมันจะเป็น vertex cover นะครับ โอเค สมมุติว่ามันไม่ใช่ vertex cover นะครับ ถ้าไม่ใช่ vertex cover มันก็จะต้องมีเส้นเชื่อมนะครับที่หลุดออกไป เส้นเชื่อมที่หลุดออกไปนะครับ มันก็จะต้องอยู่ในไหนไหนได้หลุดออกไปนะครับ มันก็จะต้องอยู่ใน S อยู่ใน S อยู่ข้างบน มันจะเป็น เส้นเชื่อมจากข้างบน S นะครับ ไปยังตัวที่ไม่อยู่ใน T ข้างล่างนะครับ ในลักษณะนี้เฮ้ยแต่ว่าถ้ามันมีเส้นเชื่อมในลักษณะนี้นะครับไอ้เจ้าจุดนี้นี่ มันจะต้องไปอยู่ใน T ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิถีสลับ มันเป็นวิถีสลับนะครับ ก็เลยเกิดข้อขัดแย้งว่ามันจะไม่มีเส้นเชื่อมในลักษณะนี้นะครับ ก็จะทำให้ จุด ใน x ลบ s union t นะครับ ครอบคลุมเส้นเชื่อมทั้งหมดนะครับ แต่ไอ้เจ้า k นะครับ เราบอกแล้วว่ามันจำนวนเท่ากับจำนวนเส้นเชื่อมใน m นะครับ ก็เลยจะทำให้ว่ามี vertex cover นะครับ ที่มีขนาด น้อยกว่าเท่ากับ ที่มีขนาดเท่ากับ matching แต่ว่าตัวที่น้อยที่สุดมันอาจจะต่ำกว่านี้ได้ก็เลยให้เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับนะครับ แต่เราทราบ จากคุณสมบัติข้างบนแล้วว่าจำนวนนี้นะครับ จริงๆทุกกรณีนี้จะต้อง เบต้า g จะต้องมากกว่าเท่ากับอัลฟา g นะครับ ก็จะได้ 2 อันนี้นะครับ ประกอบกันจะได้อัลฟา prime g เท่ากับเบต้า g นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นจริงในกราฟ 2 ส่วนนะครับ จริงๆคุณสมบัติ Max Min Relation มีการศึกษาเยอะมากว่าตัวนี้ถ้าค่า max นะครับ มันน้อยกว่าเท่ากับ อย่างตัวนี้เป็นค่า min นะครับ มากกว่าเท่ากับค่า max เสมอ นะครับ และค่า min ของตัวนี้จะมีโอกาสเท่ากับค่า max ได้เมื่อไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มีการศึกษากัน เยอะนะครับ สำหรับเนื้อหานะครับก็จะสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ก็อย่างที่เกริ่นใน ตอนต้นของ บทที่ 8 นะครับ ว่ายังมีหลายเรื่องในทฤษฎีกราฟที่น่าศึกษานะครับ ก็หวังว่า สำหรับพวกเรานะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงคลิปสุดท้ายนะครับ ก็น่าที่จะมีความ ชอบในทฤษฎีกราฟประมาณหนึ่งนะครับ ก็ขอให้ความรู้เหล่านี้นะครับ หนุนเสริม ทำให้พวกเราต่อยอด นะครับ ไม่ว่าเราจะไปศึกษาในเรื่องอะไรต่อนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ ทฤษฎีกราฟเข้ามาต่อยอดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในทางคณิตศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็น Machine Learning ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในทางธุรกิจ หรืออะไรต่างๆนะครับ เรามีโอกาสมีเครื่องมือในทางกราฟที่เข้าไปช่วยได้เสมอนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ ได้ อยู่กับผมจนกระทั่งถึงคลิปสุดท้ายนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนมีความก้าวหน้าทางวิชาการและใน ชีวิตทุกๆอย่างต่อไปนะครับ ก็สำหรับเนื้อหาในคอร์สนี้ก็จบบริบูรณ์ แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณและสวัสดีทุกคนครับ